สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ไปหาใครเลย ยังไม่ค่อยได้ไปหาใคร แล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปของใคร และยังไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์ใครเนาะ คนที่เข้ามากดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอของนิดล่าสุดเนาะ ยังไม่ได้มีเวลาเข้าไปอ่านเลย อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งเคืองกันเด้อ แล้วก็คนที่เข้ามากดติดตามนิดเอาไว้เนาะ เดี๋ยวตามกลับนะจ๊ะ ตามกลับทุกบ้านค่ะ ทุกหลังคาเรือน จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้นี่ทำงานไงไม่ค่อยว่างแล้วนี่ก็พักเที่ยงเนาะเลยมาอัดวิดีโอบอกเพื่อนๆทุกคนซะก่อน เดี๋ยวเขาจะหนีกันไปหมด คลิปหาเห็ดก็มีอยู่ แต่ยังไม่ได้ตัดต่อยังไม่มีเวลาตัดต่อเลย แล้วนี่หลังจากนี้ก็ เดี๋ยวก็ลงนา นี่ก็เพิ่งจะไปส่งอิฐเขาเสร็จเนาะ สองพันห้าร้อย ก้อน แล้วก็ จะมาทำเติมเติมเอาไว้ใหม่ แล้วก็เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ลง นา จะได้มีอิฐสำรองไว้เนาะ เผื่อใครมาสั่งเราจะได้เอาไปให้เขาได้เนาะ ถ้ามันไม่มีเลยค่ะลูกค้ามันก็เงียบใช่ไหมล่ะ นี่ก็กะว่าเดี๋ยวทำเอาไว้ทำสต็อกไว้ก่อน แล้วก็ลงนา คราวนี้ลงนาจะไม่มีเวลาเลย แม้แต่จะถ่ายวิดีโอก็ไม่มีละคราวนี้เนี่ย เพราะว่าปีนี้ทำนาเยอะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ มาพูดมาบอกกันเท่านี้เนาะ อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ รอด้วยนะ ห้ามไปไหนด้วย บอกเพื่อนๆทุกคนเลย เดี๋ยวถ้ามีเวลานี้จะตามกลับทุกคนนะคะ แล้วก็จะเข้าไปคอมเมนต์ทุกคนนะคะ ทุกคนที่เป็นเพื่อนนิดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือไม่เป็นเพื่อนก็แล้วแต่ บายบายจ้า ขอเวลาไปกินข้าวก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องออกทำงานแล้วตอนบ่าย บายบายจ้า